มาแล้วพี่น้อง ทีมงานผู้กำกับภาพยนตร์คายอ้อ เดินทางมายังจังหวัดมหาสารคาม หรืออาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นเดินทางมาอีหยังกัน ก่อนอื่น ดาวนี่สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องดาวนี่ JO1 Official นะคะ ซึ่งมื้อนี้นะคะเฮากับสิมาพูดคุยถึงประเด็น ทีมงานผู้กำกับนะคะคายอ้อเพิ่นมาเฮ็ดอีหยังกันนะคะพี่น้อง ซึ่งแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆคนกับพ่อสิทราบปัญหาที่ผ่านมาแล้วเนาะแต่วันนี้นะคะเฮาสิบ่ถึงปัญหาที่ผ่านมานะคะเฮาสิบอกแต่เรื่องใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น และเรื่องดีๆที่จะเข้ามาในภาพยนตร์คายอ้อนั่นเองนะพี่น้องเนาะและมื้อนี้นะคะอย่างที่ผู้จัดการมาเดี่ยวโพสต์ไปเลยนะคะ มีทีมงานจากผู้กำกับภาพยนตร์คายอ้อนะคะ ทีมงานหลายๆคนนะคะ เขามาลงเขามาเบิงพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรสาวน้อยนะคะ เวทีสาวน้อย หรือแม้กระทั่งสถานที่ที่สิเปิดวง หรือปิดวง เอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ผู้กำกับเพิ่นสิเอาหนึ่งในสถานีนี่เป็นหนึ่งในสถานที่ในฉากหรือเปล่า แล้วก็ภาพผู้จัดการมาเดียวนะคะ เพิ่นกับภาพไปเบิงสถานที่ทุ่งไร่ทุ่งนาแน่ น่าจะมีอะไรแน่ๆนอนนะพี่น้องก็เรียกได้ว่าผู้กำกับหนังคายอ้อนะคะ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์และก็เขาเอ่นว่าผลงานนะคะเป็นที่ประจักษ์นะคะเรื่องดัง ๆ เยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งละครและภาพยนตร์นะคะ ซึ่งภาพยนตร์เนี่ยเพิ่นเคยกำกับหนังเรื่องใดมาเนี่ยไปเบิ่งกันพี่น้อง เพิ่นเริ่มกำกับภาพยนตร์หนังเรื่องแรกนั่นก็คือซิกหกตายท้าตายนั่นเองพี่น้อง และหลังจากผลงานเรื่องแรกนะคะก็มีหลาย ๆ ผลงานเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอรหันต์ซัมเมอร์หลุดซีหลุด และยังมีภาพยนตร์ตี 3 After Shock นะพี่น้อง และมีอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่โอ้โหเรียกได้ว่าดังทั่วประเทศนะนั่นก็คือ ภาพยนตร์เรื่องนาคปกนั่นเองนะคะพี่น้อง ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนาคปกนะคะ เพิ่นก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเขาเรียกว่านำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนาและก็ด้านมืดของคนนั่นเองนะพี่น้องสำหรับเรื่องนาคปกก็ถือว่าดังมาก ๆเลยนะคะ และนอกจากผลงานที่เป็นภาพยนตร์นะคะยังมีผลงานด้านละครด้วยนะคะพี่น้อง ซึ่งผลงานในด้านละครก็มีดังๆหลายเรื่องเลย มีเรื่องอะไรบ้าง ไปเบิ่งกันพี่น้อง เรื่องแรก เพลิงสีรุ้งหลายๆ คนเคยดูนะคะหนังเรื่องนี้สนุกมาก เอ้ยละครเรื่องนี้สนุกมากนะคะ หลังจากเพลิงสีรุ้งแล้วก็ยังมีสวยเลิศเชิดโสดนะคะ แล้วก็เรือนหอรอเฮียนนั่นเองนะพี่น้องเป็นผลงานของผู้กำกับคายอ้อเรื่องใหม่นะคะพี่น้องยังมาเบิดได้พี่น้องยังมาเบิดผลงานของเพิ่นก็คือ มีอีกนะคะพี่น้องว่าจะเป็นหนังเรื่องบ่วงมัจจุราชสีน้ำผึ้งมาดามดันหรือบางละจันแล้วก็มีกามเทพออกศึกด้วยแล้วก็ยังมีคำรักจากก้อนหิน และที่พีคที่สุดแล้วก็ดังที่สุดนะฮะในทั่วประเทศที่ทุกคนรู้จักไม่ว่าจะวัยไหนรู้จักนั่นก็คือภาพยนตร์เอ้ยละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนั่นเองพี่น้องอ๋อเจ้า โอ้โห เป็นยังไงพี่น้อง ผลงานทางด้านละครก็ถือว่าคับคั่งมาก และผลงานทางภาพยนตร์ก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ มีแต่เรื่องดังๆทั้งนั้นเลย สนุกแน่นอนแน่งานนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นผู้กำกับที่มีผลงานคับคั่งนะคะ เพราะฉะนั้นไม่น่าห่วงเลยนะคะ ความสนุกและก็ประสบการณ์นะคะคับคั่งขนาดนี้ โอ้มันน่าติดตามมากๆเลยนะคะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้นะเพิ่นก็เริ่มลงมาเบิ่งพื้นที่และเริ่มลงมาหาโลเคชั่นเริ่มลงมาหาสถานที่สวยๆประกอบฉากนะคะเริ่มลงมาแบบ แสดงว่าความคืบหน้าของ ภาพยนตร์คายอ้อใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้เข้ามาแล้วพี่น้อง แสดงว่าเฮาใกล้สิได้เบิ่งความม่วนความซื่นและ สิ่งลี้ลับคายอ้อจะเป็นยังไงผู้กำกับคนนี้จะถ่ายทอดคายอ้อออกมาได้ สมบัติบทบาทแค่ไหน และคายอ้อจะมีอะไรให้ลุ้นมากขนาดไหน โอ้อดใจรอเริ่มจะไม่ไหวแล้วพี่น้อง แต่เราก็ต้องอดใจรอต่อไปนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะให้กำลังใจกับทีมงานผู้กำกับ และทีมงานนักแสดงทุกคนนะคะ พี่น้องเตรียมได้เลยนะคะคายอ้อใกล้แล้วพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเริ่มลงมาเบิ่งพื้นที่แล้วจังใดเฮาก็ จะได้ดูเร็วๆนี้แน่นอนนะพี่น้อง โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีของแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกหนึ่งข่าวแล้วกันนะพี่น้อง เพราะว่าผู้กำกับเริ่มลงมาและแสดงว่าการดำเนินงานก็เริ่มจะขยับและก็เริ่มสตาร์ทขึ้นไปไกลแล้วพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะดาวขอนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้คลิปหน้านะคะ เราจะมาอัปเดตข่าวอะไรให้ท่านผู้ชม และท่านแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้รับทราบกันนะคะ ก็ฝากติดตามนำด้วยค่ะ ช่องดาวนี่ JO1 official นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนำเด้อพี่น้องวันนี้กะบ๊ายบาย